สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ ราฟาเอล เลอา ปฏิเสธข้อเสนอของเอซีมิลาน แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่มีรายงานว่าจับตาดูราฟาเอล เลอา กองหน้าดาวรุ่งของเอซีมิลาน มีรายงานว่าราฟาเอล เรอา ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากเอซีมิลาน และคาดว่าผู้เล่นจะถูกขายในปี สองพันยี่สิบสาม ตามรายงานของคาลซิโอ เมอร์คาโต กองหน้าชาวโปรตุเกสมีความมุ่งมั่นที่จะย้ายออกจากซานซิโร่ และผู้เล่นถูกหมายปองที่จะคว้าตัวไปร่วมทีม โดยมีทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเชลซี แปแอสเช และแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ให้ความสนใจ ตามรายงานคาดว่าเลอาถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ แต่สัญญานักเตะเหลือไม่ถึง สิบแปด เดือน และนักเตะรายนี้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาใหม่ มีโอกาสที่เอซีมิลานจะตัดสินใจปล่อยผู้เล่นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคม หรือฤดูร้อนหน้า เลอาย้ายมาถิ่นซานซิโร่จากลิวในปี สองพันสิบเก้า และยิงไปแล้ว หกสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดให้กับเอซีมิลาน สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวควิชาคาวาสเคเลีย ปีกสตาร์ดังของนาโปลีมาร่วมทีม ควารัสเคเรียเริ่มโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากช่วง สาม เดือนแรกที่เขาแจ้งเกิดในอิตาลีได้อย่างเต็มตัว โดยมีทั้งเรอัลมาดริดและแปแอสเชที่จับตามองอยู่ด้วย ล่าสุดมีรายงานว่าเรือใบสีฟ้ากำลังให้ความสนใจเขาเป็นอย่างมาก และควารัสเคเลียก็ชื่นชอบพวกเขาด้วยเช่นกัน เพราะจอร์จี้ คินคาเช่ อดีตดาวดังของจอร์เจียถือเป็นตำนานของสโมสรในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ควารัสเคเลียวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถือเป็นดาวเด่นของรูบินคาซาน แต่ด้วยการรุกรานของยูเครนของรัสเซียทำให้ผู้เล่นต่างชาติสามารถยุติสัญญาของพวกเขาได้ เขาใช้เวลากับดินาโมบาตูมีในลีกบ้านเกิด สี่ เดือนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนที่จะย้ายมายังเซเรียอาด้วยค่าตัวเพียง สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แม้เขาจะเซ็นสัญญากับนาโปลีไปถึง ห้า ปี แต่สโมสรก็หวังจะมอบข้อตกลงที่ดีกว่าให้กับเขา และอยากที่จะใส่ค่าฉีกสัญญาที่ราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์เข้าไป อย่างไรก็ตาม ควารัสเคเลียที่ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู กลับไม่เต็มใจที่จะทำข้อตกลงใหม่ และต้องการชั่งน้ำหนักสำหรับทางเลือกของเขาเองในอนาคต ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ